สวัสดีครับมากลับมาต่อกันที่บทเรียนของเรานะครับเนาะ นะครับ อ่าเรามาลองทบทวนกันดูนะครับการนำเข้าเนาะ นะครับข้อมูลหน่วยหินนะครับหนึ่งต่อสองแสนห้านะครับของทางประเทศไทย นะครับ เนาะ ก็คลิกไปที่ add data นะครับเนาะ ก็เข้าไปที่ไฟล์ rock unit สองห้าศูนย์เค ดอท จีดีบี นะครับเราก็จะมี shape file ซ่อนอยู่ด้านในนะครับ เนาะ ตอนแรกนะครับไฟล์นะครับเนาะหรือว่าสิ่งที่ layer ที่เรานำเข้ามาเนี่ยจะทับกันอยู่นะครับ เนาะ โดยการเรียงลำดับคือ นะครับชั้นบนสุดนะครับ เนาะที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับเนาะ layer ไหนนะครับที่อยู่บนสุดนะครับโปรแกรมจะเลือกแสดง layer นั้นนะครับขึ้นก่อนเสมอเนาะนะครับถ้าเราอยากแสดงจุดนะครับ polygon เนาะหรือว่า polyline ของเรานะครับ ก็ย้ายขึ้นไปด้านบนนะครับให้มันอยู่เหนือตัวของ layer ที่เรานำเข้ามาเมื่อสักครู่ก็คือหน่วยหินนั่นเองนะครับเนาะ หลังจากนั้นคลิกขวามือนะครับถ้าเราจะแสดงสี นะครับ เนาะ ไปที่ property ครับ ไปที่ symbology นะครับเนาะตอนแรกเป็น feature ที่มี symbology เดียวนะครับ หรือว่า single symbology นั่นเองเนาะไปที่ category นะครับ เนาะ ตอนแรกเนี่ยนะครับก็จะมีสีนะครับแค่สีเดียวเนาะนะครับทีนี้นะครับทางกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยได้จัดเตรียม layer นะครับที่มีสีให้แล้วนะครับหรือว่าสี ของ layer ของเราเนาะนะครับให้ไปที่ import นะครับ import symbology นะครับเนาะ คลิกตรงไฟล์นะครับเนาะที่เป็นตัวรูปแฟ้มเปิดนะครับเข้าไปที่ rock unit สองห้าศูนย์เค ดอท แอล วาย อาร์ นะครับ add เข้ามาหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นกด apply นะครับ ก็จะขึ้นเป็น หน้าต่างนะครับของ หน่วยหินที่มีสีนะครับอ้างอิงตามกรมทรัพยากรธรณีเนาะนะครับ ข้างในข้อมูลนะครับแต่ละสีของเราเนาะก็จะมีการเก็บสัญลักษณ์นะครับของหน่วยหินต่างๆเนาะยุคนะครับ ว่าเป็นยุคไหนเนาะนะครับ ชื่อนะครับ description ภาษาไทยนะครับหรือว่ารายละเอียดเนาะภาษาอังกฤษนะครับเนาะ แล้วก็ขนาดนะครับพื้นที่เนาะแล้วก็เส้นรอบวงนะครับหรือว่าเส้นรอบรูปนั่นเองเนาะ นะครับก็ค่อนข้างครบนะครับ สำหรับ แผนที่นะครับเนาะแต่ว่าอาจจะต้องมีอัปเดตถ้าเราลงไปสำรวจหน้างานอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเนาะเราจะทำการส่งออกแผนที่นะครับ ให้คลิกไปที่คำว่า view นะครับเนาะแล้วก็ไปที่ layout นะครับอ่าก็จะเป็นแผนที่ออกมาเนาะเป็นรูปแบบ layout นะครับ หรือว่าในหน้ากระดาษของเรานั่นเองนะครับเนาะหรือเราสามารถคลิกมาจากทางด้านซ้ายมือด้านล่างได้เลยนะครับ เปลี่ยนจาก layout view เป็น data view layout view data view ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับเนาะก่อนที่เราจะไปนำออกแผนที่นะครับเนาะให้คลิกไปที่ไฟล์นะครับ เพื่อทำการเซตนะครับ ตัวของหน้าต่างนะครับเนาะว่าเราจะหรือว่าขนาดของกระดาษของเราว่าจะเอาขนาดไหนนะครับเนาะคลิกติ๊กตรงนี้ออกนะครับ use printer paper settings นะครับเนาะไปที่คำว่า page เนาะเป็น standard size นะครับ ให้ไปคลิกเลือกขนาดเนาะจะมีตั้งแต่ เอ ศูนย์ custom นะครับ หรือว่าที่เราเลือกเองเนาะนะครับ ให้เราใช้ เอ สี่ เนาะนะครับ ในงานนี้ หลังจากนั้นคลิกโอเคหนึ่งครั้งนะครับ เขาก็จะจัดหน้ากระดาษให้อยู่ในขนาด เอ สี่ มาให้เรานะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราลองขยับดูนะครับเนาะจัดฟอร์มให้มันได้นะครับอ่านะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเซตขนาดของพื้นที่ที่เราต้องการเนาะนะครับ หรือว่าสเกลนะครับ ไว้ใช้อ้างอิงในการทำแผนที่นั่นเองนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ให้ Active ด้านบนเป็นเส้นประสีฟ้าๆเนาะนะครับ หลังจากนั้นให้ไปที่ Map Scale ของเรานะครับ อยู่ทางด้านบนซ้ายมือนะครับเนาะถ้าเราต้องการ หนึ่ง ต่อ หมื่นนะครับ เราก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เนาะนะครับดูซินะครับ ถ้า หนึ่ง ต่อ หมื่นเนี่ยมันใกล้มากเนาะไม่เห็นนะครับเนาะเราสามารถที่จะขยับเป็น หนึ่ง ต่อ ห้าหมื่น ก็ได้นะครับก็จะเห็นพื้นที่รอบข้างของเรานะครับเนาะว่ามีหน่วยหินทั้งสองหน่วยขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราอยากทำการขยับตัวของแผนที่ของเรานะครับ ไม่ใช้คำสั่งแพนหรือว่ามือนะครับ รูปมือสีขาวๆเนาะเราสามารถที่จะขยับพื้นที่ข้างในได้เนาะนะครับ ว่าเราอยากเซตตรงไหนนะครับอ่านะครับ บทเรียนนี้เนาะตัวปราสาทหินอยู่ตรงกลางนะครับ ก็เลยเอาไว้ตรงกลางนะครับเนาะหลังจากนั้นนะครับ คลิกกลับไปที่ select element นะครับเนาะถ้าเราจะขยับตัวของ map ตรงนี้นะครับ ก็สามารถคลิกได้เนาะให้มันอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาเนาะนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเนาะจะเป็นขั้นตอนนะครับ แผนที่ของเราก็จะต้องมี grid ใช่ไหมครับ หรือว่าพิกัดเนาะนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ ที่คำว่า layer ที่อยู่ช่อง table of content ซ้ายมือเนาะนะครับ คลิก property หนึ่งครั้งนะครับ ให้ไปที่ grid นะครับ new grid นะครับเนาะนะครับ ช่องแรกนะครับ Gradical นะครับ จะแบ่งเป็นตัวของ latitude longitude มาให้เราเนาะนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะใช้ Measure Grid นะครับเนาะหรือว่าอ้างอิงเป็น ยู ที เอ็ม นะครับ ให้ไปคลิกที่ Measure Grid เนาะนะครับ แล้วก็คลิก next ไปเรื่อยๆนะครับเขาจะถามหาช่วงนะครับ intervals เนาะความหมายก็คือระยะห่างระหว่างตัวเลขนะครับ ในแนวแกน x กับแนวแกน y เนี่ยเราต้องการกำหนดที่เท่าไหร่นะครับเนาะเราก็กำหนดเป็น พัน ไว้ก่อนก็ได้นะครับคลิก next ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเนาะนะครับเป็นการกำหนดเส้นของแกนนะครับ ว่าจะมีแกนตั้งนะครับ มี major แกนหรือว่าแกนหลักของเราไหม หรือว่ามีแกนย่อยของเราหรือเปล่านะครับ ก็สามารถคลิกได้เนาะหลังจากนั้นคลิก finish แล้วก็คลิก apply ขึ้นมานะครับเนาะมันก็จะมีนะครับ grid ขึ้นมาให้ของเรานะครับเนาะระยะห่างของมันลองเช็คดูนะครับเนาะห่างกัน พัน ตามที่เราเซตไว้ไหมนะครับก็ หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับกับ หนึ่ง หก หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์นะครับก็คือห่างกัน พัน ตามที่เราเซตไว้นั่นเองเนาะนะครับทีนี้นะครับตัว grid ของเราเนี่ยมันไม่สวยเนาะนะครับเนาะเราต้องการโชว์นะครับพื้นที่ของเราที่อยู่ด้านในนะครับเนาะก็คือจะนำ grid ออกนะครับ ก็ให้คลิกขวามือนะครับ ไปที่ property เหมือนเดิมนะครับเนาะไปที่คำว่า grid เนาะแล้วก็คลิกให้ active หนึ่งครั้งนะครับ ไปที่ property นะครับเนาะไม่ต้องการให้โชว์เส้นใด ๆ เลยนะครับ ก็คลิกไปแล้วกด apply นะครับ ก็จะหายไปนะครับ grid ก็จะหายไปเนาะเราสามารถเซตตัวของค่าใหม่ได้เช่นกันนะครับเนาะอ่า layer layout นะครับเนาะหรือว่า label เนาะถ้าเราต้องการโชว์แค่แกนข้างบนกับข้างล่างซ้ายเนาะก็สามารถที่จะกำหนดได้ครับ ก็จะขึ้นมานะครับเนาะอ่าทีนี้เราโชว์ให้หมดเลยก่อนแล้วกันนะครับ สามารถที่จะปรับตัวอักษรได้นะครับ ลองใช้เป็น สิบหก ดูนะครับ ว่าจะใหญ่ขนาดไหนเนาะนะครับ ถ้าใหญ่ไปไม่สมมาตรหรือว่าไม่สมบุไม่สมส่วนกับ map ของเราก็ปรับลงได้นะครับ สัก สิบสอง ก่อนนะครับเนาะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเนาะนะครับ เราจะต้องทำการใส่ตัวของ scale bar ของเรานะครับ เราก็สามารถไปที่ช่อง insert ได้นะครับ แล้วก็ไปที่ scale bar นะครับ ให้เลือกนะครับ หน่วยเป็นเมตริกเนาะนะครับ เจอแล้วนะครับ ก็คลิกนำเข้ามา เอาไว้ด้านล่างเนาะนะครับปึ๊บก็ขยายสเกลนะครับต่างๆเนาะเราสามารถที่จะปรับ scale bar ได้เช่นกันนะครับ โดยการคลิกไปที่ property เนาะนะครับ number of division นะครับ ก็คือการแบ่งช่องนะครับที่เราเห็นเนาะสีดำตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับให้มันเล็กลงได้นะครับ หรือว่าให้ขนาดช่องหรือว่าจำนวนช่องเนี่ยลดลงมาได้นะครับ ให้อยู่ในจำนวนเต็มเนาะนะครับ หลังจากนั้นนะครับขาดอะไรนะครับที่จะทำให้เป็นแผนที่เนาะนะครับ ทิศเหนือนั่นเองนะครับเนาะก็ใส่ทิศเหนือเข้าไป หรือว่าแผนที่ตัวของเข็มทิศเนาะ North Arrow นะครับ insert เข้ามาได้นะครับนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับเนาะหลังจากนั้นนะครับเราจะต้องมีชื่อแผนที่ของเราด้วยนะครับเนาะไปที่ insert นะครับ มีคำว่า title อยู่เห็นไหมนะครับก็พิมพ์ไป นี้กำหนดชื่อแผนที่เป็น geological map นะครับ ของปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ แผนที่นะครับก็ใส่ไว้ด้านบนนะครับเนาะสามารถที่จะปรับขนาดได้นะครับ เหมือนกันเนาะครับสามารถที่จะทำให้เป็นตัวหนาได้เช่นกัน หรือว่าใส่เส้นข้างล่างได้นั่นเองนะครับเนาะถ้าฟอนต์มันไม่สวยเปลี่ยนได้นะครับเนาะให้เป็นไทยสารบรรณนะครับ อ่าเนาะนะครับ หลังจากนั้นนะครับเนาะขาดอะไรครับที่จะทำให้เป็นแผนที่ธรณีวิทยานะครับ ก็คือตัวของสัญลักษณ์นั่นเองนะครับเนาะถ้าเราจะใส่สัญลักษณ์นะครับ ให้พิมพ์ไปที่ insert นะครับเนาะเราก็ไปที่ legend นะครับ เราต้องการใส่อะไรเข้ามาบ้างนะครับเนาะเราสามารถเลือกได้นะครับ จะอยู่ช่องซ้ายมือเนาะช่องขวามือก็เป็น label ที่เราเลือกมาแล้วนะครับเนาะว่าเราจะแสดงอะไรนะครับ ก็จะมี point นะครับเป็นจุดเนาะตัวของตรงกลางใจกลางปราสาทนะครับ line นะครับก็คือ cross section ของเราเนาะนะครับ polygon นะครับก็คือรูปปิดตรงนี้นะครับ rock unit นะครับก็คือภาพทางด้านหน่วยหินเนาะที่เป็นสีชมพูสีเขียวนั่นเองนะครับหลังจากนั้นกด preview นะครับนะครับต่างๆ <coughs> เล legend ต่างๆนะครับ ก็จะถูกนำเข้ามาเนาะนะครับคือมีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเราสามารถที่จะลบมันทิ้งไปได้นะครับเนาะให้เราไปหานะครับหน่วยหินของเราเนาะว่ามันเป็นหน่วยหินอะไรนะครับ ที่สีเขียวสีชมพูตรงนี้นะครับเนาะโดยนะครับเราสามารถที่จะแสดงได้ให้มันอยู่บนแผนที่ของเรานะครับ คลิกขวามือนะครับ ไปที่ property เนาะ ไปที่ label นะครับเนาะ label feature in this layer นะครับ ติ๊กเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับเนาะให้มัน active ไว้ แล้วเปลี่ยนคำว่า s name id นะครับ ให้มาอยู่ในรูปของ text symbol นะครับ ปรับตัวอักษรสักหน่อยนะครับ คลิก apply นะครับเนาะเราก็จะเห็นว่า map ของเราเนี่ยนะครับ จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาแล้วที่อยู่ใน map นะครับ เป็น โอ บี เอส นะครับ กับ เค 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 นะครับเนาะเราไปหาซิ โอ บี เอส อยู่ไหนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเนาะ เค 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 นะครับ อยู่ด้านบนนั่นเองนะครับเนาะหลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะขยับมันเนาะนะครับ หรือว่าเคลื่อนย้ายนะครับ ตัวของ legend ที่เรานำเข้ามานะครับเนาะก็ให้คลิกขวามือนะครับ convert into graphic นะครับเนาะหรือเราสามารถที่จะไปเลือก item นะครับ ว่าเราจะเอาอะไรออกได้บ้างเนาะนะครับ แต่ง่ายกว่านั้นเนาะนะครับ ให้ convert นะครับ to graphic หรือทำให้มันเป็นรูปภาพก่อนนะครับเนาะแล้วเราค่อยลบมันออกทีละค่าก็ทำได้นะครับก็คลิกนะครับ convert to graphic เสร็จนะครับ ให้คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งไปที่ ungroup นะครับ เนาะเลือกเฉพาะนะครับ layer นะครับหรือว่า legend ที่เราเห็นนะครับเนาะ ก็คือ โอ บี เอส หนึ่งค่านะครับเอามาใส่เนาะ นะครับ เค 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 นะครับ หนึ่งค่าเนาะนะครับแล้วก็รูปปิดของเราต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็คำว่า legend นะครับ เลือกออกมาเนาะ ล็อก unit นะครับก็เข้ามาเช่นกันนะครับ หลังจากนั้นก็ลบนะครับสิ่งที่เราไม่ต้องการทิ้งไปนะครับ เนาะนะครับก็นะครับรอสักพักหนึ่งเนาะก็จะลบไปหมดนะครับ อ่าเลื่อนลงมานะครับ อ่า เราก็ขยับจัดให้มันสวยงามเนาะ นะครับเราสามารถที่จะใช้ตัวคีย์บอร์ดนะครับที่ ติดมากับแล็ปท็อปของเราเนี่ยขยับขึ้นมาได้เหมือนกันเนาะโดยไม่ต้องใช้เมาส์นะครับถ้าขยับทีละน้อยๆนะครับหรือว่าค่อยๆขยับให้กดชิปหนึ่งครั้งเนาะ ค้างไว้แล้วค่อยขยับลูกศรนะครับ ที่อยู่บนคีย์บอร์ดของตัวของ แล็ปท็อปของเรานะครับ ปึ๊บนะครับก็ขยับมาเนาะ อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อืม จัดให้สวยงามอีกครั้งนะครับ อ่า เนาะ นะครับตัวของสัญลักษณ์นะครับต่างๆเราสามารถแก้ไขข้อความได้นะครับเนาะ คลิกขวานะครับแก้ไขข้อความเนาะ เปลี่ยนเป็นคำว่าสัญลักษณ์นะครับสามารถพิมพ์ภาษาไทยลงไปได้นะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้เช่นกันนะครับ แต่ว่ามันยังติดกันอยู่เนาะถ้าติดกันอยู่นะครับตัวของสัญลักษณ์กับตัวอักษรนะครับมันไม่สามารถแก้ไขได้เนาะ เราก็ convert เป็น ungroup อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะแก้ไขข้อมูล ได้เนาะนะครับเห็นไหมแก้ไขได้แล้วเนาะนะครับแล้วก็เป็น ภูเขาไฟ ต่อไปนะครับ เป็นเส้นของภาคตัดขวางนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพื้นที่รอบฐานภูเขาไฟนะครับเนาะอ่านะครับ หน่วยหินของเราเนาะที่อยู่ด้านล่างนะครับเนาะเราก็สามารถที่จะทำให้มันอ้างอิงตามกรมทรัพยากรธรณีได้เนาะนะครับ โดยการ Copy นะครับ ตัวของสัญลักษณ์เนาะนะครับ Text Symbol สามารถเลื่อนเข้ามาให้มันอยู่ในตัวของสีของเราได้นะครับ หรือว่าขอบ Legend เนาะก็จะเข้ามาให้เรานะครับ ทีนี้ขาดอะไรนะครับ สัญลักษณ์เนาะเราต้องมีคำอธิบายนะครับเนาะคำอธิบายนะครับ เราสามารถที่จะ Copy นะครับ มาจากตัวของ Attribute Data ของเราได้นะครับเนาะให้เราคลิกขวานะครับ ไปที่ Rock Unit สองร้อยห้าสิบเค Open Attribute Table นะครับเนาะเราไปคลิกนะครับ select feature นะครับเนาะไปคลิกที่พื้นผิวนะครับที่เป็นสีเขียวเนาะเราต้องการเช็คว่ามันเป็นหินอะไรนะครับ คลิกหนึ่งครั้งขึ้นขอบสีฟ้าเนาะนะครับ show select record นะครับ ไปดูซินะครับ เป็นหินอะไรเนาะสัญลักษณ์คือ เค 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 นะครับ อยู่ในยุคของ Cretaceous Neogene นะครับ มีปีมาให้เนาะแต่เป้าหมายของเราวันนี้คือจะไปเอา description ที่เป็นภาษาไทยเนาะหินทรายแป้งนะครับ สีน้ำตาลนะครับ แดงเนาะให้ไป copy นะครับ ตัวของ caption ของมันมาเลยนะครับ คลิกขวามือ Copy นะครับเนาะคลิกมาได้นะครับ แล้วก็เป็นเปลี่ยนตัว cursor เมาส์ของเราเป็น select element นะครับเนาะเราไปที่ตัวอักษรที่อยู่ด้านข้างนะครับ คลิกไปที่ property นะครับเนาะแล้วก็ text ใส่เข้าไปนะครับ copy text ที่เรานำมาเมื่อสักครู่เนาะเปลี่ยนสัญลักษณ์ให้เป็นไทยสารบรรณนะครับ คลิกโอเค apply นะครับเนาะก็จะมีสัญตัวของคำอธิบายมานะครับ ถ้าตัวอักษรมันเล็กไปก็ขยับได้เนาะเป็น สิบสอง อะไรก็ว่าไป แล้วแต่ความสวยงามของเรานะครับ ต่อไป คิว บี เอส นะครับ คลิกไปที่ตัวสีชมพูนะครับเนาะก็ทำเช่นเดิมก็คลิกขวา Copy นะครับเนาะเปลี่ยนสัญลักษณ์เนาะนะครับ อ่าก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ รวมกับคำอธิบายออกมานะครับเนาะ ต่อไปนะครับ Rock Unit ขอเปลี่ยนหน่อยนะครับ เป็นหน่วยหิน ครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะขาดอะไรอีกนะครับ ชื่อของเรานั่นเองนะครับ ใครเป็นคนจัดทำแผนที่เนาะ ก็ไป Copy นะครับ ข้อความสักหนึ่งข้อความมานะครับเนาะ ปึ๊บ ครับ ชื่อ นามสกุล นะครับเนาะก็ใส่ไว้สักหน่อยนะครับ อ่านะครับ มันจะมีฟีเจอร์ที่เราคัดเลือกอยู่เนาะนะครับ ให้เราไปคลิกนะครับ clear select feature นะครับ ก็จะออกหายไปเนาะนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะต้องทำการ export มันออกมาให้เป็นแผนที่นะครับเนาะหรือว่าเป็นไฟล์รูปภาพ หรือว่าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ให้ไปคลิกที่ไฟล์นะครับ export map นะครับเนาะ อ่าเขาก็จะมีให้เลือกนะครับเนาะว่า อยู่ในไฟล์รูปแบบใดนะครับเนาะวันนี้จะออกมาเป็น เจ พี จี นะครับเนาะเราสามารถที่จะปรับ resolution ได้หรือว่าความคมชัดของมันเนาะนะครับถ้าอยากได้คมชัดมากๆนะครับ เนาะสามารถที่จะ ปรับตัวเลขนะครับให้ขึ้นไปเนาะเป็น สี่ร้อย ก็ได้นะครับเนาะแต่วันนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ ปรับออก สามร้อย ก็เห็นชัดอยู่พอสมควรนะครับ เนาะ ก็เซฟชื่อไฟล์นะครับเป็นชื่อ รหัสนักศึกษาเนาะนะครับ แล้วก็ชื่อของเรานะครับ นามสกุลนะครับให้เรียบร้อยนะครับตาม format นั่นเองนะครับกดเซฟนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะไปขึ้นนะครับที่ โฟลเดอร์นะครับที่เราทำการ เก็บค่าไว้นะครับหรือว่า Export ออกมานั่นเองนะครับ ก็จะได้หน้าตาแผนที่ธรณีวิทยาเบื้องต้นของเราออกมาแล้วนะครับเนาะแต่ยังไม่ครบเนาะ นะครับจริงๆแล้วต้องมีภาคตัดขวางอีกนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนกันในสัปดาห์ถัดไปนะครับโอเคเนาะ หวังว่าวันนี้นะครับเราจะพอเข้าใจนะครับ กันมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะ